สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนวนันท์ เจ๊กยี่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้จะมาทำการห่อขนมเทียน ก่อนอื่นก็ฉีกใบตองให้เป็นชิ้นๆประมาณ 15 เซน รูปทรงสำหรับการตัดทำขนมเทียนพับครึ่งด้านแข็ง ก็จะตัดเป็นทรงแหลมเป็นปลายไว้เสียบ ส่วนด้านอ่อนเราใส่เป็นกระทงไว้ห่อเป็นรูปกลม การห่อต้องพับเป็น3ส่วน ส่วนที่1พับเป็นกรวย ส่วนที่2ใส่ไส้ขนมเทียน ส่วนที่3พับห่อแล้วพับปลายเสียบให้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถนำไปนึ่งได้ ขอบคุณค่ะ
ขั้นตอนที่1วิธีฉีกใบตอง ขั้นตอนที่2วิธีพับและตัดใบตอง
โอเค เลย ตัดแบบที่เมื่อกี้เลยลูกตัดเข้าไปลึกๆไม่ใช่ตัวนี้
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจะร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิของ
ขั้นตอนที่ 3 วิธีห่อขนม ใส่ไส้ ขั้นตอนที่ 4 วิธีห่อขนมเทียน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลาสิตาจันฟ้า ชั้นประถมศึกษาปีที่5/1 เลขที่10ค่ะ วันนี้หนูจะมาสาธิตการทำขนมสอดไส้ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็คือกรรไกร แม็ก ใบตองค่ะ ขั้นตอนแรก ใบตอง 15 เซน และเราก็นำมาตัด พับ และเราก็จะได้ประมาณแบบนี้ค่ะ และเราก็กะ ระยะตานะคะ ให้เป็น3ส่วน ตรงกลางก็ใส่ไส้ค่ะ และเราก็มาพับ ขั้นตอนที่1 เราก็เอาใบตองมาชนกัน แล้วก็เอามาห่อ ส่วนที่2ก็มาห่อกันค่ะ ส่วนที่3เราก็มาห่อ จากแรกและเราก็เอาแม็กมาติด เสร็จแล้วค่ะ พร้อมนำไปนึ่ง
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงณัฐนิชาทองเหล็ก ชื่อเล่นชื่อน้องบีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2โรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุ วันนี้หนูจะมาอ่านบทร้อยกอง ระฆังดังงางาขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ ระฆังดังงางา ของใหญ่กว้างครางหึ่งหึ่ง กองหนังดังตึงตึงตีกระดึงดังกริ๋งกริ๋ง นักเลงร้องเพลงพลางตรงหน้าต่างไขว่ห้างยิง เอาหลังนั่งเอียงอิงมือถือชิงตีดังๆเด็กๆอย่าไหลหลงรู้เรื่องกงกอกาบ้าง ดูไปตั้งใจฟังเบื้องหน้ายังจะว่ากด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงณัฐนิชาทองเหล็กชื่อเล่นชื่อน้องบีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2โรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุวันนี้ หนูจะมาอ่านบทร้องเล่นเรื่องก๋วยเตี๋ยวขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้งใส่หมูแดงรสถูกใจ พริกป่นน้ำปลาใส่ ฉันกินได้เธอกินดี เย็นตาโฟอร่อยลิ้นใส่ลูกชิ้นผักก็มีได้ประโยชน์ลองกินสิของหวานนี้คือไอศครีม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงณัฐนิชาทองเหล็กชื่อเล่นชื่อน้องบีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2โรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุวันนี้หนูจะมาอ่านบทร้อยกองเรื่อง แผ่นดินผืนนี้มีค่าขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ แผ่นดินผืนนี้มีค่า ทำนาทำไร่ได้ผล ทำสวนก็ได้ไม่จน อดทนทำไว้ใช้กิน ในน้ำมีกุ้งปูปลา จับหามาได้ทั้งสิ้น เมืองไทยมีทรัพย์ในดิน ได้ยินเรื่องนี้มานาน นึกถึงบุญคุณปู่ย่า ช่วยกันรักษากล้าหาญ พวกเราจึงได้เบิกบาน อยู่บ้านเราได้อย่างดี ต้องฝึกต้องเตรียมตัวไว้ คนไทยย่อมรู้หน้าที่ ช่วยให้ไทยอยู่นานปี ได้มีความสุขทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุทธิตาเวไลสุทธิวงศ์วันนี้หนูจะมาท่อง บทร้อยกองระฆังดังง่างง่างกันนะคะ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ระฆังดังง่างง่างฆ้องใหญ่ กว้างครางหึ่งหึ่ง กองหนังดังตึงตึงตีกระดึงดังกริ่งกริ่งนักเลงร้องเพลงพลางตรงหน้าต่างไขว่ห้างยิ่ง เอาหลังนั่งเอียงอิงมือถือฉิ่งตีดังๆเด็กๆอย่าหลงใหลดูเรื่องกงกอกาบ้างดูไปตั้งใจฟังเบื้องหน้ายังจะว่ากด ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญจกรศรีสันงาม ชื่อเล่นชื่อพาวค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2โรงเรียนชุมชนบรมธาตุ วันนี้หนูมาร้องเพลงช้างค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ขอบคุณค่ะ
My name is Nanisha surname ทองเหล็ก nickname น้องบีค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2โรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุ วันนี้หนูจะมาอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ ไทย English Math Science Social History Art Music Tablet Computer What time Study at o'clock บทสนทนาค่ะ
What time you study Thai?
I study Thai at 8 o'clock.
What time you study English?
I study English at 9 o'clock.
What time you study Math?
I study Math at 10 o'clock.
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องขิมใหญ่ก็จะมาร้องเพลงช้าง เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็โตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐชาทองเหล็ก ชื่อเล่นชื่อน้องบี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2โรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุ วันนี้หนูจะมาเต้นเพลงช้าง และร้องเพลงช้าง ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวตัดงวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวิวิเชษป.2 วันนี้ผมจะมาชวนทุกคนร้องและเต้นประกอบเพลงช้าง เริ่มเลยนะครับ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆกว่าพวก มีเขี้ยวต่างงวงกว่างา มีหูมีตาหางยาว จบแล้วครับ บ๊ายบายครับ
ช้าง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 
ทำท่าด้วย
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวไต่งาเรียก งามีหูมีตาหางยาว ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อกิติศักดิ์สุขกำพรครับ วันนี้จะมาร้องเพลง ช้าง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  อันนี้จะมา ช้างครับ ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันจะโตไม่เบา ยาวๆมีเขียน มีเขี้ยวยาวๆมีเกลียบว่างวง มีเขี้ยวไต่งวงมีขนยาวมีหูมีตาหางยาว
มันน้อยเกินค่ะ
นี่แหละการให้ครอบครัวก็อยู่ร่วมกันพ่อกับลูก แม่กับลูก ใช้โควิดเป็นประโยชน์นี่แหละครอบครัวได้อยู่ด้วยกันสอนหนังสือกันเนาะ